นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 125 เสียสติไม่ตายดี ในขณะที่มองไปทางจรวดที่เปล่งแสงสีทองสว่างไสวคล้ายกับพระอาทิตย์ดวงเล็กๆที่พุ่งเข้ามานั้น ฝ่ายบอมเมอร์ก็สัมผัสได้ถึงอันตรายอันใหญ่หลวงขึ้นมาในทันใด จากนั้นมันจึงส่งเสียงคำรามออกมา แล้วพ่นน้ำเมือกออกไปเพื่อพยายามยับยั้งกระสุนจรวดนั้นไว้ แต่กระสุนที่ยิงโดยพลังของไปหลี่หมิงอยู่ลูกนี้จะขัดขวางง่ายๆได้ยังไง เมื่อเห็นน้ำเมือกที่มีความเป็นกรดสูงทะลักใส่กระสุนจรวดลูกนั้นราวกับห่าฝน กระสุนจรวดลูกนั้นก็เลี้ยวโค้งหลบไปอย่างแปลกประหลาดอย่างฉับพลัน ราวกับได้รับการควบคุมจากพลังบางอย่าง จึงสามารถหลบหลีกจากน้ำเมือกที่มีความเป็นกรดสูงได้ จากนั้นก็พุ่งเข้าใส่หน้าท้องของบอมเมอร์จากอีกด้านทันที และในเวลาเดียวกัน หลิวซินที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเลือดท่วมกายก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง จากนั้นก็ยกแขนซ้ายกดไปบนหลังของบอมเมอร์อย่างแน่วแน่ ก่อนจะตะโกนออกไปว่า แช่แข็ง วินาทีต่อจากนั้น พลังเยือกแข็งอันน่ากลัวก็แพร่กระจายออกมาจากฝ่ามือของหลิวซินทันที จากนั้นก็หลั่งไหลเข้าไปภายในร่างกายของบอมเมอร์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้การใช้พลังเยือกแข็งที่น่ากลัวนี้ ร่างกายของบอมเมอร์ก็ถูกปกคลุมไปด้วยผลึกน้ำแข็ง ส่งผลให้การเคลื่อนไหวของมันแข็งทื่อขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้มันช้าลงอย่างมาก และเนื่องจากผลกระทบของพลังเยือกแข็งนี้ทำให้แขนซ้ายที่บอมเมอร์กวัดแกว่งไปมาเพื่อขัดขวางกระสุนจรวดไม่สามารถยกขึ้นมาขัดขวางได้อย่างทันท่วงที จึงถูกกระสุนจรวดนี้เฉียดแขนไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปด สุดท้ายก็ยิงเข้าไปที่บาดแผลขนาดใหญ่ตรงหน้าท้องที่ถูกควางซางผ่าไว้นั้นอย่างแม่นยำถอย เมื่อเห็นภาพนี้ รูม่านตาของควางซางก็หดลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็คว้าเอาท่อนแขนขวาข้างที่หักจนได้รับบาดเจ็บของหลิวซิน ด้วยพลังที่เกือบจะหมดสิ้นขึ้นมาแล้วถอยร่นไปด้านหลัง พร้อมกับปลดปล่อยพลังที่เหลืออยู่ไม่มาก มาช่วยเสริมพลังการป้องกันของเกราะกาสาวพักให้เพิ่มสูงขึ้น ในชั่วพริบตาเดียวที่ควางซางถอยไปด้านหลัง กระสุนจรวดที่ยิงเข้าไปในท้องของบอมเมอร์ก็ระเบิดออกมาในที่สุด พริบตาเดียว เสียงระเบิดที่รุนแรงก็ดังขึ้น ลำแสงสีทองสว่างไสวกลุ่มหนึ่งและเปลวไฟที่ลุกโชนก็ทะลักออกมาจากบาดแผลตรงหน้าท้องของบอมเมอร์อย่างรวดเร็ว ทั้งยังนำเศษเนื้อและเศษกะโหลกจำนวนมากสาดกระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วทิศทาง เปลวไฟที่ลุกโชนและลำแสงสีทองบรรจุพลังที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ต่อให้เป็นเพียงแค่การระเบิดออกมาจากบาดแผลขนาดใหญ่บนหน้าท้องนั้นก็ตาม แต่ก็ทำให้ฮวางซางและหลิวซินต้องถอยร่นออกไป จนล้มไปยังพื้นดินที่ไกลๆนั้นอย่างหนักหน่วงเช่นกัน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พลังเกราะกาสาวพักบนตัวของฮวางซางเกิดการสั่นสะท้านและพังทลายลงในที่สุด ผลที่ตามมาก็คือ พลังสังหารที่โหดร้ายน่ากลัวและรุนแรงเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงสามารถจินตนาการกันได้เลยว่าบอมเมอร์ที่ถูกระเบิดอย่างจังนั้นจะอเนจอนาถขนาดไหน ในเวลานี้ พลังการทำลายล้างของเปลวไฟและลำแสงสีทองกลุ่มนี้ รวมถึงการแตกกระจายของชิ้นส่วนเลือดเนื้อจำนวนมาก ส่งผลให้อักขระสีเลือดบนตัวของบอมเมอร์พังทลายลง ร่างกายขนาดใหญ่นั้นเกิดอาการสั่นไหวอย่างรุนแรง จากนั้นก็ล้มลงไปบนพื้นอย่างหนักหน่วงไม่เคลื่อนไหวอีกแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าการโจมตีในครั้งนี้ของไปหลี่หมิงอยู่ยังไม่สามารถสังหารบอมเมอร์ได้ แต่ก็ทำให้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสไปทีเดียว <sighs> เมื่อเห็นภาพนี้ฮวางซางจึงได้ถอนหายใจยาวๆออกมาอย่างผ่อนคลาย จากนั้นก็หันหน้าไปมองหลิวซินที่แขนหักครึ่งท่อนมีใบหน้าซีดเผือดเลือดท่วมไปทั้งตัว ก่อนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ไม่เป็นไรใช่ไหม 3 2 1ผมไม่เป็นไรฮะ หลิวซินอดกลั้นและส่ายหน้าด้วยความเจ็บปวด จากนั้นก็มองไปทางพี่ใหญ่หลงที่ได้รับผลสะท้อนกลับจนกระอักเลือดสดๆออกมา สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดแต่กลับยังดิ้นรนที่จะสู้ต่อ เขากัดฟันกรอดแล้วพูดขึ้นว่า พี่ อย่าปล่อยไอเดรัจฉานนี่ไปเด็ดขาดนะ มันเอาชีวิตคนไปทดลองเซรุ่มและป้อนเป็นอาหารให้ซอมบี้ของเขา ไอ้บัดซบ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน สายตาของฮวางซางก็เย็นชาขึ้นมาทันใด และอดที่จะสบถด่าออกมาไม่ได้ เขารู้ว่าพี่ใหญ่หลงนั้นโหดร้ายทารุณมาก ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุผลตามที่ตัวเองต้องการ แต่กลับคิดไม่ถึงว่าเจ้านี่จะเสียสติ ถึงขั้นเอาชีวิตของคนไปทดลองและให้ซอมบี้กินเป็นอาหาร นี่มันเกินขอบเขตที่เขาจะอดทนยอมรับได้แล้ว วางใจเถอะ ฉันไม่มีวันปล่อยให้เขาตายอย่างสบายๆหรอก วินาทีต่อจากนั้น ควางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็ปล่อยหลิวซินแล้วกระโดดพุ่งไปข้างหน้า ตรงไปสังหารพี่ใหญ่หลงที่อยู่ในสมรภูมิรบแห่งนี้ทันที มนุษย์ที่ไร้ซึ่งจิตสำนึกเช่นนี้ ตายไปน่าจะดีที่สุด แม่งเอ้ย อีกด้านหนึ่ง เมื่อมารปีศาจตนนั้นเห็นบอมเมอร์ถูกควางซางและพวกถล่มโจมตีจนได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส พี่ใหญ่หลงเองก็หายใจแทบจะรวยริน สีหน้าของเขาก็ถอดสีไปในทันใด จากนั้นก็เตรียมการกางปีกเพื่อหลบหนีไปจากที่นี่ทันที แต่ในขณะที่มารปีศาจตนนี้กำลังกางปีกเพื่อทำการหลบหนีผ่านป้อมปราการที่เหลือรอดจากการต่อสู้ก่อนหน้านั้นหลังหนึ่ง บนป้อมปราการนั้น กลับเกิดเงาสีขาวเล็กๆขึ้นอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ปีนป่ายมาบนตัวของมารปีศาจตนนั้นอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย มารปีศาจตนนั้นคิดไม่ถึงว่าจะมีคนจู่โจมตัวเอง เมื่อเขาหันกลับไป ก็เห็นทารกตัวขาวเนียนคนหนึ่งยืนอยู่บนหลังของเขา วินาทีต่อจากนั้น ยังไม่ทันรอให้มารปีศาจตนนั้นมีปฏิกิริยาตอบสนองแต่อย่างใด ทารกคนนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องแหลมปรี๊ดออกมาอย่างรวดเร็ว เสียงร้องแหลมปรี๊ดของทารกคนนั้นได้ดังแผ่ขยายเข้าไปในหัวสมองของมารปีศาจตนนั้นอย่างฉับพลัน จนก่อให้เกิดความเจ็บปวดที่ยากเกินกว่าจะบรรยายได้ ส่งผลให้เขาสูญเสียการควบคุมจนล้มลงไปกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรง หลังจากที่ผ่านสงครามการต่อสู้มาเป็นระยะเวลายาวนาน และต้องเคลื่อนไหวพริบตาเดียวหลายครั้ง พลังของเขาจึงใกล้จะหมดสิ้นลงแล้ว ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ จึงย่อมต้านทานการโจมตีทางจิตวิญญาณของทารกที่อยู่ใกล้ชิดขนาดนี้ไม่ได้ แต่พลังความแข็งแกร่งของมารปีศาจตนนั้นก็ไม่ได้อ่อนด้อยแต่อย่างใด ได้ชั่วพริบตาเดียวที่ล้มลงไปกับพื้น เขาก็ได้สติกลับมา จากนั้นก็เตรียมการกางปีกเพื่อหลบหนีไปอีกครั้ง แต่ทว่าในตอนนั้นเอง โซ่โลหะสีเงินกลับพุ่งเข้ามาอย่างฉับพลัน แล้วพันลำตัวเขาเอาไว้ เมื่อเขามองไปยังโซ่นั้น กลับพบว่าคนที่มัดเขาไว้ เป็นมนุษย์เหล็กที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการกัดกร่อนของน้ำเมือกที่มาจากตัวบอมเมอร์ไปเกือบครึ่งร่างคนนั้น เจ้านี่เหลือเพียงแขนซ้ายเท่านั้น ที่ตอนนี้กลายมาเป็นโซ่มัดเขาเอาไว้ได้ และในเวลาเดียวกัน เจ้าเด็กนี่ก็เหวี่ยงหมัดสีขาวเนียนทุบไปบนหัวของมารปีศาจตนนั้นอย่างรุนแรงทันที ถึงแม้ว่าเจ้านี่จะไม่ได้ชำนาญเรื่องพลังก็ตาม แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่ายังมีร่างกายที่เหนือชั้นกว่าซอมบี้อยู่ ถึงตอนนี้พลังจะอ่อนแอลงก็ตาม ด้วยการเหวี่ยงหมัดนี้ ส่งผลให้มารปีศาจตนนั้นถูกชกเข้าที่หัวจนหูอื้อตาลาย จมูกทะลักเลือดสดออกมา แต่เจ้านี่กลับยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เขายังคงชกหมัดใส่หน้าของมารปีศาจตนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับกำลังชกกระสอบทรายอย่างมีความสุขอยู่ยังไงอย่างนั้น ภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของเจ้านี่ มารปีศาจที่ถูกมนุษย์เหล็กล่ามโซ่อยู่ ก็ถูกชกจนเกิดอาการวิงเวียน เลือดสาดกระเซ็น ไร้เรี่ยวแรงต่อต้านขัดขืนแต่อย่างใด <laughs> เมื่อเห็นว่าเจ้าเด็กน้อยนั้นจู่โจมใส่มารปีศาจตนนั้นสำเร็จแล้วฮวางซางก็หัวเราะอย่างเยือกเย็นออกมาทันใด จากนั้นก็พุ่งเข้าไปหาพี่ใหญ่หลงด้วยความเร็วทันที หลังจากที่บอมเมอร์ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสแล้ว ส่วนพี่ใหญ่หลงก็ได้รับผลสะท้อนกลับของพันธสัญญาชีวิตจนแทบจะไร้เรี่ยวแรงใดๆ ถึงจะยังพยายามดิ้นรนใช้พลังเฮือกสุดท้ายมาต่อสู้ แต่ก็ถูกตัวลั่วจัดการจนบาดเจ็บสาหัส จนอักขระสีเลือดบนตัวก็ค่อยๆหม่นหมองลง และพังทลายลงไปในที่สุด ตัวลั่วหยุดก่อน ควางซางมาขวางด้านหน้าของตัวลั่วไว้ จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนโหดร้ายทารุณอะไรแบบนั้นก็ตาม แต่จะให้เจ้าคนชั่วช้าไร้จิตสำนึกที่ก่อกรรมทำชั่วมามากมายอย่างพี่ใหญ่หลงคนนี้ ตายอย่างสบายๆไม่ได้หรอก แต่ทว่าในเวลานี้ ตัวลัวได้สูญเสียสติสัมปชัญญะไปโดยสิ้นเชิงแล้ว เมื่อเห็นฮวางซางเข้ามาขัดขวางอยู่ด้านหน้าของตัวเอง เขาก็ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธเคือง จากนั้นก็เหวี่ยงหมัดเตรียมชกใส่ฮวางซางทันที แต่เมื่อตัวลั่วเห็นลำแสงสีดำที่เปล่งประกายออกมาจากตัวของฮวางซาง และเห็นใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกของฮวางซาง ดูเหมือนความทรงจำที่แสนเจ็บปวดถึงขีดสุดบางอย่าง จะทะลักเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเขา ทำให้ดวงตาสีเลือดของเขาฉายแววลังเลขึ้นมา หมัดที่เหวี่ยงออกไปก็หยุดลงกลางคัน วินาทีต่อจากนั้น ในตาสีแดงฉานของตัวลั่วก็ค่อยๆสลายหายไป กล้ามเนื้อที่บวมปูดราวกับถูกอัดลม ก็ฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิม สีหน้าได้แปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ร่างกายสั่นเทาล้มลงไปกับพื้น อ้ายเจ็บจังเลย ถึงแม้ว่าร่างกายของตัวลั่วจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนัก แต่เนื่องจากใช้กำลังทางด้านร่างกายมากเกินไป จึงทำให้เขาสัมผัสได้ถึงกระดูกและกล้ามเนื้อบนร่างกายของเขา ที่ดูเหมือนถูกคนหักเป็นท่อนไปจนนับไม่ถ้วน ความเจ็บปวดที่แผ่ขยายออกมาอย่างต่อเนื่องนั้น ทำให้สีหน้าที่ซีดเผือดของเขาซีดลงมากขึ้น จากนั้นก็มองไปทางควางซางที่อยู่ด้านข้าง แล้วกัดฟันกรอดพลางพูดขึ้นว่า นายทำร้ายฉันอีกแล้วใช่ไหม เกี่ยวอะไรกับฉัน เจ้านั่นต่างหาก เมื่อเห็นตัวลั่วฟื้นคืนสติตัวเองได้ควางซางก็อึ้งงันไป จากนั้นก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ว่า แล้ว ทำไมนายถึงฟื้นคืนสติได้ล่ะ <laughs> หากไม่ฟื้นคืนสติขึ้นมา ใครจะไปรู้ล่ะว่านายจะแก้แค้นฉันเหมือนเมื่อครั้งก่อนหน้านั้นอีกไหม โอ้ย เมื่อได้ยินคำพูดของควางซางตัวลัวก็ยิ้มอย่างเย็นชาขึ้นมาทันใด เพียงแต่ว่าในเวลานี้เขาไม่ได้พูดออกมา เพียงเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจ บางทีอาจเป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วควางซางได้ให้บทเรียนกับเขาอย่างลึกซึ้ง แม้กระทั่งความเจ็บปวดและความทรมานเหล่านั้นยังคงประทับอยู่ในกระดูกของเขา ดังนั้น ก่อนที่เขาจะสูญเสียสติสัมปชัญญะจนลงมือกับควางซางอีกครั้ง เขาก็ได้เห็นควางซางและลำแสงสีดำบนตัวของควางซาง ความทรงจำที่แสนเจ็บปวดภายใต้จิตสำนึกลึกๆก็ได้ทะลักออกมาเองโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น จึงทำให้เขาสามารถฟื้นคืนสติกลับมาเองได้ แน่นอนว่า เรื่องนี้มันน่าอายเกินไป เขาไม่มีทางพูดมันออกมาจากปากแน่ๆ เอาละ กลับคืนสติมาเองได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ในขณะที่มองไปยังรอยยิ้มเยือกเย็นบนใบหน้าและสายตาสั่นไหวของตัวลั่ว ควางซางก็เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นมา จากนั้นก็ส่ายหัวไม่คิดถึงมันอีก ไม่ว่าจะพูดยังไง การที่ตัวลั่วสามารถฟื้นคืนสติกลับมาเองได้นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี มิเช่นนั้น หากเขาต้องประมือกับตัวลั่วที่คลุ้มคลั่งในสภาวะเช่นนี้ เกรงว่าอาจจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน เขาไม่สามารถใช้ไพ่ตายใบสุดท้ายที่ยังสำเร็จแค่ครึ่งเดียวกับเจ้าหมอนี่ได้ หลังจากนั้นฮวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆมองไปยังพี่ใหญ่หลงที่มีใบหน้าซีดเผือดเลือดท่วมตัว และกลายสภาพจากชายวัยกลางคนมาเป็นคนชรา ก็หัวเราะออกมาอย่างเย็นชาทันใด <laughs> เอาละ ต่อจากนี้ก็ถึงตานายแล้วล่ะ ไหนนายลองบอกสิ ว่าพวกเราควรจะจัดการนายยังไงดี